อ๋อค่ะมาส่งค่ะสอนที่ใต้จะเหมือนค่ะเนาะวันนี้วันออดค่ะเขาก็มาสอนมันจ้อมกันวันวันออดค่ะเนาะมาสอนจ้อมกันค่ะ ขอหกค่ะเนาะ ญาหอยงาเพชรหยองญาหอยงาเพชรยักหยองญาหอยงาเพชรจำยองญาหอยงาญาหอยงาเพชรจำนายองญาหอยงาเพชรจำได้ย่องญาหอยงาเพชรยักขึ้นยอง ยองหยองยองยองย่องยอง แถวเจ็ดค่ะเนาะ ตาหอยงาเพชรตองตาหอยงาเพชรยักษ์ตองตาหอยงาเพชรจำตองตาหอยงาเพชรจำนาตอง ตาหอยงาเพชรจำเดอต้องตาหอยงาเพชรยักขึ้นตอง ตอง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  ข้อแปดค่ะเนาะ ทาหอยงาเพชรทองทาหอยงาเพชรยักษ์ทองทาหอยงาเพชรจำทองทาหอยงาเพชรจำนาทองทาหอยงาเพชรจำเดอทองทาหอยงาเพชรยักขึ้นทอง ทอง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  ข้อเก้าค่ะเนาะ หน้าหอยงาเพชรหนองหน้าหอยงาเพชรยักษ์หนองหน้าหอยงาเพชรยักษ์จำนอง หน้าหอยงาเพชรจำนาน้อง หน้าหอยงาเพชรจำเตอน้องหน้าหอยงาเพชรยักษ์ขึ้นนองน้องหนองนองน้องน้องนองข้อสิบห้า ปลาหอยงาเพชรป๋องปลาหอยงาเพชรยักษ์ป่องปลาหอยงาเพชรจำปองปลาหอยงาเพชรจำนาป้องปลาหอยงาเพชรจำเตอป้อง ปลาหอยงาเพชรยักษ์ขึ้นปอง ปองป่องปองปองป่องปอง ออคาหลวงฮดคาหนอกำในแถวคา ยองหยองยองยองย่องยอง ข้อเจ็ดค่ะ ตอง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 ต้องตอง แถวแปดค่ะ ท้องถ่องทองท้องท่องทองแถวเก้าค่ะ นองหน่องนองน้องน่องนองแถวสิบค่ะ ปองป่องปองปองป้องปอง อ๋อค่ะหมดส่งค่ะก็อย่าไปลืมเต็กแชร์แผ่ไปแผ่วันพี่น้องใต้ไล่เขากดดีกดแรงข้างนอกเต็กก้อนเดียวสองก้อนเต็กสองก้อนเดียวสี่ก้อนนะครับเต็กสี่ก้อนเดียวหกก้อนนะครับ เต็กหกก้อนเดียวสิบสองก้อนนะครับเนาะอ๋อค่ะหมดส่งค่ะก็อย่าไปลืม มาสอนจำกันไว้วันนอดค่ะเนาะอ๋อค่ะตัวละครลำป่องจานเนี่ยต้องตักเข้ามาถามเตอวิดีโอในค่ะเนาะอ๋อค่ะหมดส่งค่ะ